ออกเลย
เอาออกเลยใช่ไหมครับ
ครับออกเลย ทีนี้ออกเลยอืม
แล้วอย่างนี้เราออกไหมครับนี่
นี่ยังก่อน
แต่งกิ่งต้นคู่นะครับ
อันนี้เอาเล็มพวกนี้ก่อน
ไอ
เข้าหาต้นเข้าหาต้น
ครับ
ทั้งหมดเข้าหาต้นทั้งหมด
เอาเดี๋ยวค่อยค่อยถามค่อย
แต่ว่าอย่างนี้คือเอาออกหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
รับออกหมดเลยออกหมดเลย พวกนี้ออกหมดเลยเนี่ยไม่มีประโยชน์แล้วพวกนี้เลี้ยงไม่ได้แล้ว เนี่ยเล็กอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว
กี่ปีแล้วพี่กิ่ง
เอ่อประมาณปีหน่อยๆปีกว่าๆ ไอ้ต้นสองต้นนี้คือเสียบข้าง เสียบเองเสียบข้าง
อ๋อครับ
นี่นี่พวกนี้
ครับ
เอาเอาเอาไปทีละชั้นทีละชั้น
แล้วการจะเลี้ยงให้ต้นมันเสมอกันเนี่ย ทำยังไงครับไอ้การปลูกต้นคู่อะครับ
น้
ให้มันความสูงมัน มันจำเป็นไหมว่ามันต้องเท่ากัน
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็น
ำดูแลน้ำให้ได้เท่ากันมันมันจะพุ่มมันจะออกกระจายเท่ากัน
อนาคต อนาคตนี่คือผมต้องเปลี่ยนหัว
คืออย่างนี้อย่างนี้
นี่คือ ครับ
มานี่ ไปนี่
อืม
มานี่ไปนี่
ครับ โอเค
เอาเดี๋ยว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 
นี่คือเอาออกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอีกชั้นก่อนนะอีกชั้นนะ เอาชั้นแรกเอาเอาแต่งแต่งชั้นแรกก่อน
ครับ
ชั้นแรกก็เรียบร้อยก่อนนะพวกนี้พวกพวกนี้เอาออกก่อน พวกนี้ไม่มีประโยชน์แล้ว
ที่เขาบอกว่าห้ามเหลากิ่ง มันคือยังไงครับ ห้ามเหลากิ่ง อย่าตัดกิ่งจนแบบเหลากิ่งอย่างเงี้ย
เราไปเหลือแต่ปลาย
คือความหมายของปลาคือเหลือแค่นี้
อ่าใช่ใช่
นี่คือแบบเกี้ยงนี่คือเขาว่าเหลากิ่ง
ใช่
ใช่ไหมครับ
คือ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 ไอ้พวกอย่างเงี้ยเอาออกได้
อ๋อ อืม
สมมติว่าในกิ่งในกิ่งเนี้ยเนี่ยเนี่ยในกิ่งหนึ่ง ในกิ่งนี้มันจะมีกิ่งเล็ก กิ่ง กิ่งเล็กกิ่งเล็กกิ่งใหญ่นี่ถ้าว่าถ้าจะถ้าจะออกก็ต้องเอากิ่งนี้ออก
ครับ ครับ
นี่เล็กอันนี้ไม่ไม่ไม่รอดแล้ว
อืม
นี่ก็ไม่รอดแล้วอันนี้ยังโตได้
ครับ
แค่นั้นได้แล้ว
โอเค
นี่ซ้อน นี่กิ่งนี้ซ้อนกัน อืมแต่มันก็มันก็ต้องเอาออกอ่า อันนี้ก็เล็ก
แล้วอย่างนี้ชั้นชั้นล่างๆนี่คือเราต้องเอาออกเลยไหม
ไม่ไม่จำเป็นก่อน
ไม่จำเป็นใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นก่อน รอก่อน แล้วก็ ไอ้พวกนี้นี่นี่มันไปกับพวกเราไปจน
โอ้
แล้วก็เนี่ยเอากิ่งซ้อนก่อน ที่ซ้อนกัน เล็ก อ้าว นี่ชี้เขาว่าหาต้นนี้ ก็ต้องเอาออก พวกนี้ออกหมดเลย
อืม
อ่า อืมเนี่ยเหลือสาม เนี่ยหนึ่งสองสามอันนี้
ครับ อ่าอันนี้ก็ต้องเอาออก
อันนี้ก็มีอันนี้อันนี้ก็มีโอกาสซ้อนกันแต่มันกิ่งมันใหญ่เลี้ยงไว้ก่อนก็ได้อันนี้ไปทางหนึ่ง
ครับ ครับ
อันนี้ออกข้างออกข้างอันนี้เล็ก
อืม
เล็ก อ่านี่ได้หนึ่งชั้น หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้น สี่ชั้น อันนี้ต่อไป อ่า อันนี้อันนี้เข้าหาต้นเข้าหาต้นนี้เอาออกเลย
ครับ
ไม่ต้องเลี้ยงมันเสียเวลาเลี้ยง
อืม
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้แล้วโดยประมาณนี้เอาไว้ก่อน แล้วกว่างนี้
เชื่อไหมเมื่อเดือนที่แล้วอะมันสูงแค่นี้เองนะ อยู่ดีมันขึ้นมาได้ไงวะก็ไม่สังเกตเหมือนกันนะ
ฝั่งนี้ก็ ง่ายมันก็ไปชนกันอยู่ดี ใหญ่ก็อย่าเสียดาย อ่า ทีนี้ซ้อนกัน ทีนี้ทีนี้ซ้อนกันก็เลือกเอากิ่งหนึ่ง นี่ออก
ครับ
อ่า แต่พวกนี้เอาหนึ่งชั้นหนึ่งชั้น หนึ่งชั้น นี่กิ่งเล็กนี่ก็ซ้อนใช่ไหม ซ้อนกิ่งนี้
ครับ
อ่าออกเลยเสียเวลา คือที่ไม่ต้องเหลาเนี่ยอย่างนี้ไอ้พวกนี้มันมันไม่โตแล้วไงมันก็ไม่โต เนี่ยพวกนี้ อ่ะ อืมมันจะไม่โตอันนี้ซ้อนใช่ไหม อ่า อ่าเดี๋ยวนั้นก็ได้แล้วพอแล้วนี่นี่ไอ้ไอ้ไอ้
แล้วอย่าง
ไปมันก็โต
หนึ่งสองสามสี่
นี่เล็กหมดเลยนี่เนี่ย เนี่ยมันสู้พวกนี้ไม่ได้แล้วเนี่ย
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยคิดว่าอันนี้
เอาออก
เอาออก นี่เอาออก อันนี้ก็ อันนี้ไปอันนี้ถ้าออกไปก็ไปจนกิ่งนี้อยู่ดี
ครับ
มันก็ต้องออกไปเองมันเล็กด้วย
อืม
อันนี้มันก็ไปซ้อนกิ่งนี้อยู่ดีออกไปก็ออก
อืม
อ่า
นี่ก็ออก
เอาออก แต่อันนี้ อันนี้ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้ก็ควรเอาออกนะ
เจ็ดแปด
กิ่งมันเบี้ยวๆนะ
ถ้าเราเอาไอ้นี้ออกแล้วไว้นี้
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
มันได้ไหมครับ
อ่าเอาออกเอาออกไปก่อน อืม เพราะว่าอย่างนี้ ไอ้พวกนี้ถ้าพวกนี้พวกนี้มีเยอะ
ครับ
อันนี้มันจะไม่โต
อืมดังนั้น
มันจะมันจะพวกนี้มันจะแย่ง
อ๋อนั้นเราต้องตัด
ไม่อันนี้เอาไว้ก่อนได้เพราะว่าเพราะว่ามันมันมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยกับพวกนี้
เอาไว้ก่อน อ๋อ
แล้วก็ กิ่งนี้ กิ่งนี้
ตอน
กิ่งนี้เลือกเอา ผมมันซ้อนงานนี้
อ่า
กิ่งนี้เล็ก
อ่า
กิ่งนี้ใหญ่นี่ อันนี้ก็เล็ก อ่า นี่หนึ่ง ห้า หกเจ็ดแปดเก้า เนี่ยขนาดนี้เนี่ยเว้นช่องพอดีจริงๆเนี่ย
อืม
มันจะพอดีเว้นขนาดนี้
ครับประมาณศอกหนึ่ง
ศอกหนึ่งก็เนี่ยประมาณศอก
ครับ
นี่จริงๆแล้วนะแต่พอเราเราดูเหมือนกับว่ามันกว้างใช่ไหม
ใช่
จริงๆแล้วพอพอกิ่งมันมันใหญ่นี่อ่า
โต ครับ อืมมันจะสวยเลย
มันมันจะพอดีไง ถึงพอเราดูตอนนี้โอ้โหทำไมมันมันกว้างจังวะอ่านึกก่อนก่อนนึกนึกว่า เนี้ยซ้อน ก็เนี่ย หนึ่งสองสาม
ไปเราไปต้นอื่นไหมมันจะหมดต้นละ
สี่ นี่ก็ขึ้นไปขึ้นไปก็นั่น
ไอ้อย่างนี้คือพวกอย่างนี้เราออกหมดเลย
เอาออกไปเลย มัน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 กินฟรีแล้วพวกนี้
อืม
กินฟรีแล้ว เนี่ยพวกนี้มันจะซ้อนกันเราต้องเอาออก
ครับ
ต้องเอาออกที
อืม
ไว้ไปก่อนก็ได้
ได้
อย่างนี้แหละกิ่งมันจะใหญ่
ครับ
มันจะเลี้ยงกิ่งที่เหลืออยู่ใหญ่
แต่จริงๆอย่างนี้ นี้กับนี้
ซ้อนเหมือนกัน
เราต้องเลือกไหม
เลือกต้องเลือกต้องเลือกต้องเลือก
ต้องเลือกใช่ไหม
จะเอากิ่งไหน จริงๆ